อีกหนึ่งสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้รถวิ่งอืดแล้วไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับอาจเกิดจากสิ่งนี้นะครับ มาดูนะครับคันนี้มีปัญหาไฟเครื่องยนต์โชว์มานะครับ ก็เช็คโค้ดแล้วนะครับ มันเป็นที่ระบบอากาศนะครับ มันไม่เพียงพอ ต่อการเผาไหม้หรือต่อการจุดระเบิดนะครับ มาดูครับว่าหนักขนาดไหนคันนี้หนักมากครับ คันนี้เป็นตัวรถ Ford EVEREST หรือ Mazda บี ที ห้าสิบ มันเป็นเครื่องตัวเดียวกันนะครับ Ford กับ Mazda ก็มาดูนะครับ นี่ครับ เขม่าไม่ต้องพูดถึงเลยครับ หนักมากครับ อันนี้แค่ภายนอก แทบจะไม่มีรูอากาศเข้าเลยครับนี่ครับ หนักมากครับ ไม่ใช่แค่ว่าจะหนักแค่รถรุ่นใดรุ่นหนึ่ง รถทุกคันนะครับ เพราะมันมีเป็นระบบ อี จี อาร์ หนักหนักจริงๆครับคันนี้ครับ คือตันทุกช่องทางเลยครับ ช่องอากาศเล็กหมดครับ อันนี้ก็เป็นพวกระบบตัว ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ อันนี้มอเตอร์ อี จี อาร์ ชุดนี้ก็จะถอดค่อนข้างเยอะนิดนึงครับ นี่ครับลักษณะหน้าตาของเครื่องยนต์ ประมาณนี้นะครับ มันจะอยู่ฝั่งคนขับนะครับ ตัว Ford Everest หรือ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ ตัวท่อร่วมไอดีจะอยู่ฝั่งคนขับ รถอื่นๆส่วนมากจะอยู่ฝั่งคนนั่งครับ เดี๋ยวไปดูพอร์ตไอดีในมาครับว่าหนักขนาดไหน ผมบอกเลยว่าหนักมากครับ ก็นี่นะครับ ท่อร่วม ไอ ดี นะครับ มันก็คือต้องรวมอากาศ แต่อันนี้กลายเป็นว่ามัน เป็นเขม่าเต็มไปหมดเลยครับ แบบนี้โอ้ หนักมากครับนี่แหละครับทำให้รถมัน ไฟเครื่องเด้งโชว์แล้วรถวิ่งอืดรอบไปปลายวิ่งตื้อๆไม่ค่อยไปครับ เพราะอากาศมันไม่พอครับ นี่ครับ สาเหตุสำคัญเลยครับ คันนี้วิ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ Ford Everest หรือตัว Mazda บี ที ห้าสิบ เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน นี่ครับ หนักมากจริงๆครับเขม่าหนักจริงๆครับคันนี้ แทบปิดทุกช่องทาง โอเคครับ ผมก็จะทำการถอดล้างกันครับ เดี๋ยวตอนล้างเสร็จเรามาดูกันต่อครับ ก็มาดูนะครับ หลังจากผมล้างเสร็จเรียบร้อยครับ ก็ทุกชิ้นส่วนนะครับที่ผมถอดผมล้างให้หมดนะครับ ตัวมอเตอร์ อี จี อาร์ ก็ ล้างให้หมดนะครับ ตัวลิ้นเร่งปีกผีเสื้อก็ล้างให้หมดนะครับ นี่ครับ ทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ ที่ถอดมา ล้างให้หมดครับ มาดูท่อให้ดีบ้างครับว่า ก่อนและหลังแตกต่างชัดเจนนะครับ ดูนะครับ แตกต่างชัดเจนนะครับ สะอาดทุกช่องทางนะครับ ก่อนและหลังนี่ครับ แตกต่างมากครับ ฝั่งนี้บ้างครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็สะอาดหมดนะครับ ก็ทำความสะอาดเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ ก็จะมีตัววัดแรงดันในท่อร่วม ไอ ดี แล้วก็ตัว แอร์ โฟร์ ครับ เดี๋ยวไปดูพอร์ต ไอ ดี ด้านในบ้างครับ ว่าทำความสะอาดให้ประมาณไหน ตัวนี้ก็พอร์ต ไอ ดี ด้านในนะครับ เห็นไหมครับ ก่อนและหลังแตกต่างชัดเจนนะครับ นี่ครับทำความสะอาดให้ทุกช่องทางทุกรายละเอียดนี่ครับ กว่าจะได้ขนาดนี้ใช้เวลานานมากๆนะครับ เพราะมันต้องละเอียดครับ จุดนี้สำคัญนะครับ ล้างท่อร่วมไอดีด้านนอกต้องล้างท่อร่วมไอดีด้านในชุดนี้ด้วยนะครับ เพราะถ้าล้างแค่ข้างนอกไม่ล้างตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ตันอยู่ดีครับ มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะเขม่าช่อง port อากาศด้านในที่จะเข้าไปในกระบอกสูบเรา มันก็เล็กครับ ดังนั้นครับต้องล้างข้างนอกต้องล้างข้างในนี่ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ก็จะใช้เวลาล้างนานมากๆครับ โอเคครับ ก็จะทำการประกอบกันแล้วครับ